ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องยูจินะครับ ซึ่งผมก็ขอโทษด้วยที่ผมห่างหายไปนานมากเลย คือโปรเจกต์ที่ผมบอกว่าผมจะไปเที่ยวทัศนศึกษามันหายไปนะครับ ผมขอโทษด้วย แต่ก็มีข่าวดีผมจะอัดเกมวาโลไป
และในตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่หน้าเกม Valo แล้วนะครับ แล้วเอาเว้ย เริ่มเกมเฉย ว้าว ยังไม่ได้ทำอะไร เราก็อยู่ในด่านบิสทริกนะครับ จะเป็นด่านที่ผมยังไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่ และแน่นอนฮีโร่ที่ผมจะเลือกก็คือแชมเบอร์ เหมือนหน้าปกคลิปไง ไม่รู้ทำไมเหมือนอะแต่ว่าที่ผมเลือกแชมเบอร์มาก็น่าจะเป็นเพราะว่าชื่อมันดูเท่ดู cool ดีมั้ง ผมก็เลยเลือกมันมาเล่น แค่นั้นแหละ ใช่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 แค่นั้นแหละ เอาเป็นว่าเราตัดเข้าสู่ในเกมเลยดีกว่านะครับ และในตอนนี้เราก็ได้เข้าสู่ในเกม Valorant แล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนอกจากวิ่งมาถูๆกับ barrier โอ้ยเกมเริ่มแล้วนะครับ ว้าว ผมก็กำลังแลปืนอยู่ แล้วก็เล็งตามสไตล์ของผมนะครับ ในจังหวะนี้ผมโดนบายเรียบร้อย แต่ไม่ตายหรอกครับ มันแค่บาย และในตอนนี้ผมก็มี skill Q แล้วนั่นก็คือไอ้ปืนพก ผมยิงโดนขาเลยนะ แล้วก็ดีดนิ้ว เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ และดูฉากนี้สิ ควายมาก ว้าว โอ้ มีควายล้มเลยครับ ในฉากเมื่อกี้ แม่ดูท่าควายตัวนี้น่าจะหัวร้อนจัดเลยว่ะ แล้วก็ตายอีกแล้วควายตัวนี้ โอ้โห เป็นฉากที่ทารุณกรรมสัตว์มากเลยนะครับ แหมผมไม่สนับสนุนเลย และจังหวะนี้ผมก็เห็นว่ายิงหัวไอโซไป แหมทำเท่ไปหน่อยทีนึง อื้อหือฉากนี้ผมเล็งไอโซนะครับ แต่มันยิงหัวผม มันยิงหัวผม ผมก็เล็งยิงไอโยรุอยู่ แล้วก็ได้มาหนึ่งคิว ตอนนี้ผมก็ได้ปืนลูกโม่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกำลังเล็งยิงอยู่ เมื่อกี้ผมเจอไอโซ่แต่ไอโซ่ก็แตกไปแล้ว แม่ดูท่าควายตัวนี้ยังไม่รู้ทีนะว่าต้องทำยังไงกับเกมนี้ แล้วควายตัวนี้กำลังยืนเล็งอยู่ ยืนเล็งยืนเล็งอยู่ แต่ก็ไม่มีใครโผล่มาให้ควายเขาได้เล่น จนเขาเจอกับเลน่า แล้วก็ตบเลน่าไป ควายรู้สึกมีใจมีสุขมากขึ้น แต่เขาก็ยังไม่ยอมหยุด เขาเลยไปหยิบ เอ่อปืน snipe ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนี้ แล้วก็กระโดดยิงไปหนึ่งทีจบวืด แล้วก็เล็งยิงไปอีกหนึ่งทีก็วืดนะครับแหมเป็นควายที่วืดจริงแล้วไอโซ่ก็ได้โชว์ barrier ให้เขาแล ซึ่งเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรก็วาง skill แต่ลืมไปว่ามัน blind skill มึงอยู่ แหม มา blind อะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ แม่ยิงแก้เขินไปทีนึงแล้วเขาก็เล็งต่อ ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่ยอมช่วยเพื่อนตั้งแต่แรกว้าวเป็นคนดีซะเหลือเกิน แล้วเขาก็เล็งยิงอีก แล้วเขาได้เปลี่ยนปืนมาใช้เป็นปืนที่ยิง ดีกว่าแต่เขาก็แตกเพราะเขาเป็นควายนะครับ จังหวะนี้เขากำลังวิ่งมาด้วยความโกรธเกรี้ยวและหัวร้อน เขาเลยหยิบปืนพกอันแรงกล้าของเขายิงไป และเขาก็แตก ควายซะจริง แต่ตอนนี้ เขาไม่รู้จะนึกคึกอะไร ออกไปยิงแต่ไอโซ่มันเปิด ulti โดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วเขาก็ได้วิ่งไปเจอเจ็ต แตกสิครับ เขาก็ได้เลือกเป็นปืนที่น่าจะดีกว่า และในฉากนี้นะครับ ในฉากนี้นะครับ และให้ดีด้วยนะครับ ว่าเขาจะอยู่เขาจะเป็นหรือเขาจะตาย ผมมีให้คุณสามตัวเลือกคือ อือหือและเขาก็ หลบมาใช้ skill ดีดนิ้ว แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะเป็นมากกว่าว่ะ แล้วผมยังไม่เข้าใจทำไมเขาถึงยังไม่โดนเก็บอีกนะเนี่ยโอ้โหเล่นซะขนาดนี้ แล้วเขาก็ได้ Vandal มานะครับปืนที่เขาชอบปืนที่เขาถนัดปืนที่เขารักจนอยากจะอมเอ้ยไม่ใช่ แล้วเขาก็โดนยูรุตบ ควายเสียจริง แล้วเขาได้เลือกเป็น ปืน Phantom มา
และดูเหมือนว่าเขานั้นวิ่งด้วยความมั่นใจแล้วก็เล็งด้วยความเหี้ยมโหดนะครับ และในจังหวะนี้เขาจะทำอะไรครับเขาจะมาช่วยเพื่อนแต่เขาก็ตายอีกแล้วโอ้ my god ช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยองเสียเหลือเกินน่าขนลุกขนพองมาก และพอเขาเกิดมาเขาก็นึกคึกเที่ยวไปเล็งอยู่ตรงนั้นและสรุปเป็นไงครับ แตกสิครับรออะไร โอ้โห แตกง่ายมากเลยครับ และตอนนี้เกิดอะไรขึ้นครับเล็งปืนนะครับเล็งทำอะไรครับ เล็งเอ็กเทครับไม่มีอะไรทำอีก แม่เป็นชายที่ดีเหลือเกินนะครับ แล้วเขาก็ได้วางที่วาร์ปของเขานะครับแล้วเขาก็ได้เล็งยิงที่โยรุแล้วก็แตกนะครับแม่ควายเสียจริงแม่ แต่ก็เอาไงดีล่ะครับก็มันเก่งอะครับ ไอ้ยังไงอะเลน่ามันเก่งอะแต่ตอนนี้คือเขาเหมือนกับจะแย่แล้วนะครับ โอ้ my god แล้วเขาก็ได้เลยยิง แล้วก็ไม่โดน แล้วเขาก็ยิงมั่วทำไมไม่รู้เล่นสเต็ปอะไรของเขาเนี่ย สเต็ปอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย โอ้ my god เขาเล่นอะไรของเขาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ และตอนนี้เลน่าได้ใช้ ulti เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับจังหวะนี้เขาเขายิงมั่วนะครับ โอ้โห ไม่โดนใครเลยสักคนแหม่ แม่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะตายหรือเปล่านะครับ โอ้โห เรียบร้อย โดนบายนะครับ โอ้
และก็ดูเหมือนว่าเราต้องจบคลิปกันแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมจะบอกก็คือผมอาจจะลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับ แต่ผมก็ขอโทษ และผมจะทำคลิปให้ดีกว่าเดิมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ